วันนี้เราก็ตื่นสายนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าถั่วกับถังทำอะไรกันอยู่ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าถั่วถังเฮ้ย ไปเล่นอะไรมาเนี่ย <laughs> ไปเล่นอะไรกันมา โอ้ย ถังนี่สุดดื้อเลย ดูนะ <laughs> ขอหน่อย ดูเลยครับ ใส่คนอื่นเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย ถังไปเล่นอะไรมาลูก ถัง ถัง หนูไปเล่นอะไรมาเนี่ย โอ้ยดูดิครับ มันไม่ได้สำใดสำหนึ่งนะเนี่ย อาทิตย์ก่อนเพิ่งอาบน้ำไป อาบน้ำแทบทุกอาทิตย์น่ะ อาทิตย์นี้มันเอาอีกแล้ว โอ้ย ดูดิครับ ประเด็นคือ จะขึ้นรถไปอาบน้ำยังไงเนี่ย ฮะ น้องถัง น้องถัง ไปละดีละ ไปกวนพี่ถั่วต่อ ดู นางยังเลงคอมันไปเล่นน้ำต่อนะ ขอพัดลมซะถั่วกูขอพัดลม อย่าไปอย่าไป นี่เป็นการปลุกกัน ปลุกความดื้อในตัวคุณ เสร็จครับ ถั่วติดกับครับผม ปลุกถั่วมาเล่นได้แล้ว <laughs> นึ่งเสร็จมันก็ไปกินครับ เนี่ยชีวิตของถัง แล้วก็ถั่ว แล้วพัดลมก็เสร็จอีถัง แล้วระหว่างที่ผมถ่ายอยู่นะครับ มือผมก็ค้ำไปโดน ขี้อีถัง สวยชะมัด เคอรี่มาส่งของนะครับ วิ่งออกไปก่อนเพื่อนเลย มาดูอีถังสภาพนะ ถังถัง ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกัน สิงห์นักขุ ถั่ว ถั่วครับ ถั่วครับ ยิ้มให้กล้องหน่อย ถังนี่ไม่กล้าจับนะครับ เพราะว่า ดู ไปเล่นโคลนมา วิธีการหลอกล่อถั่วถังเข้ากรงนะครับ ก็คือนี่นะครับขนม เดี๋ยวเราก็จะไปปิดประตูก่อนนะ นั่งลงครับผม นั่งลง นั่งลงก่อน นี่นะ นั่งลงแล้วสองตัวนะ แบ่งครึ่งกลาง ผมก็จะทำลำบากหน่อยนะ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นั่งลงก่อนครับ นั่งลงก่อน ขอ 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 ขอก่อน ขอก่อน ไม่ทันนะครับ ไปแล้วครับ <laughs> น้ำลายหก ไป ปิดคลิปแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไป